สวัสดีครับ พบกับรายการดีลดีจัง เอาตังไปเลยครับ รายการที่จะเอาโปรปังของรถยนต์จากงานมอเตอร์โชว์ 2022 มาให้ จนคุณอยากจะร้องดังๆว่าเอาตังไปเลยครับ EP นี้พบกับรถหมวด Luxury ดีลจะดีแค่ไหนไปดูกันครับ มากันที่คันแรก รถหรูตัวท็อปสายซีดานของ BMW 7 Series ที่แค่เข้าไปอยู่หลังพวงมาลัยก็เฉิดฉายโดดเด่นในทุกเส้นทาง ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 49,999 บาทเท่านั้น แถมฟรี BSI 5 ปี ประกันชั้น 1 อีก 3 ปี ออกปั๊บได้ขับสบาย อุ่นใจไปหลายปี ดีต่อใจแบบนี้ต้องจัดสักคันแล้วครับ คันต่อมาน้องรองจากบ้านเดียวกัน BMW 5 Series ที่ต้องบอกว่าหล่อหรูดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวจนใครๆก็ต้องเหลียวมอง กับข้อเสนอสุดแสนพิเศษ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 0% พร้อมการันตีมูลค่าในอนาคต เรียกว่าออกไปสบายใจขนาดนี้ต้องจัดสักคันแล้วครับ ถ้าพูดถึงรถหรูคงขาดแบรนด์นี้ไปไม่ได้เลยนะครับ กับ Mercedes-Benz C-Class Sport ผสานความสะดวกสบายและปลอดภัยอย่างลงตัว ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 0.99% นาน 60 เดือน ฟรีประกันชั้น 1 อีก 5 ปี อยากมี C-Class ไว้นอนกอด แถมจ่ายดอกแค่เบาๆแบบนี้ ต้องจัดสักคันแล้วครับ คันที่ 4 มากันที่ Audi RS7 Sportback หล่อแรงแฝงความสปอร์ตด้วยพลัง 600 แรงม้า ราคาเริ่มต้น 10.7 ล้านบาท รับประกันพร้อม Roadside Assistance 5 ปี พละกำลังคุ้มราคา สปอร์ตจริง หล่อจัง เอาตังไปเลยครับ คันสุดท้ายสำหรับสายหล่อหรู มากันที่ Lexus NX 450 H Plus ราคาเริ่มต้นเพียง 3.59 ล้านบาท พร้อมส่วนลดพิเศษภายในงาน 50,000 บาท ฟรีประกันชั้น 1 หล่อโดนใจไปได้ไกลกว่า แถมราคาน่าทะนุถนอมแบบนี้ต้องจัดสักคันแล้วครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับดีลดีๆจากรถเด่นสาย luxury สุดหรูดูดีที่รอคุณเป็นเจ้าของจากงานมอเตอร์โชว์ 2022 คันไหนโดนใจคุณในความเหนือระดับต้องรีบถอยมาขับกันแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มี plan จะออกรถยนต์ในช่วงนี้ แล้วไม่อยากพลาดดีลดีๆ อย่าลืมกดติดตามขายดีออโต้ไว้นะครับ อยากซื้อรถพร้อมโปรดีๆ ต้องขายดีออโต้เท่านั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ